ปูทะเลนะคะ กิโลละหกร้อยห้าสิบบาทนะคะมีทั้งปูเนื้อแล้วก็ปูไข่นะคะปลาทอดนะคะ จานละห้าสิบบาทนะคะ ส่วนปลาสลิดนะคะราคาเริ่มต้นนะคะตัวละสี่สิบบาทนะคะ ปลาช่อนนะคะราคาเริ่มต้นนะคะตัวละห้าสิบบาทนะคะน้ำพริกไข่ปูนะคะกระปุกละหนึ่งร้อยนะคะ และน้ำพริกมันปูนะคะกระปุกละหกสิบบาทนะคะสตรอเบอรี่นะคะ แพ็คละยี่สิบนะคะสามแพ็คห้าสิบน้ำอ้อยคั้นสดนะคะขวดละยี่สิบบาทนะคะกุ้งทอดปักใต้นะคะแพ็คละสิบห้าบาทนะคะ ปลาหวานทรงเครื่องนะคะ สูตรโบราณนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะสามสิบบาทนะคะ ขอบคุณค่ะ ข้าวเกรียบเมืองเพชรนะคะ ไก่ตะไคร้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ใช่ครับแป้งบางไส้เยอะนะครับ
กุยช่ายนะคะกล่องละยี่สิบห้าบาทนะคะทั้งทอดแล้วก็นึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ ปลานึ่งนะคะชุดละเจ็ดสิบบาทนะคะ ส่วนปลาทอดนะคะราคาเริ่มต้นนะคะตัวละสามสิบห้าบาทนะคะ แล้วก็มีไข่ปลาทอดด้วยนะคะ ไม้ละยี่สิบบาทนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ปลาทอดนะคะ จานละห้าสิบบาทนะคะ ส่วนปลาสลิดนะคะราคาเริ่มต้นนะคะตัวละสี่สิบบาทนะคะ ปลาช่อนนะคะราคาเริ่มต้นนะคะตัวละห้าสิบบาทนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณนะคะยี่สิบบาทนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ กระปุกละสามสิบห้านะคะ กระปุกละสามสิบห้านะคะ ไตปลาแห้งนะคะ ห่อละสี่สิบนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะคือน้ำพริกไข่ปูนะคะกระปุกละหนึ่งร้อยนะคะ และน้ำพริกมันปูนะคะกระปุกละหกสิบบาทนะคะ ขอบคุณนะคะ มาตลาดนี้นะคะ มีของขายเยอะค่ะ แต่ว่าตลาดนี้เปิดแค่วันพฤหัสวันเดียวนะคะ ขอบคุณนะคะ ส้มโอทับทิมสยามนะคะ แพ็คละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ส้มโอขาวน้ำผึ้งนะคะ แพ็คละยี่สิบนะคะ สามแพ็คห้าสิบนะคะ สตรอเบอรี่นะคะ แพ็คละยี่สิบนะคะ สามแพ็คห้าสิบ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ โอปังยากินะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ ชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ มีหลายไส้นะคะ มีไส้นมฮอกไกโด ไส้มะพร้าวอ่อน ไส้ชาไทย ไส้ช็อกโกแลต ไส้ครีมคัสตาร์ด ไส้ถั่วแดง ไส้เผือก ไส้สังขยาใบเตย แล้วก็ไส้พิซซ่า ไส้แฮม ไส้กรอก ไส้ปูอัดน้ำสลัด ไส้ชีส แล้วก็ไส้ลูกเกดนะคะ แล้วก็มีไส้บลูเบอร์รี่ด้วยนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ ชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ ขอบคุณค่ะ แพ็คละสามสิบห้านะคะ สามแพ็คหนึ่งร้อยบาทนะคะ ขอบคุณค่ะ น้ำตาลสดแท้นะคะ ขวดละยี่สิบห้าบาทนะคะ ขอบคุณค่ะ ปลาซิวทอดนะคะถุงละสามสิบบาทนะคะราคาเริ่มต้น ขอบคุณค่ะ ปังชาชีสนะคะราคาเริ่มต้นนะคะยี่สิบห้าบาทนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาจากนครศรีธรรมราชค่ะ
เขาเลี้ยงเหรอ
ปูทะเลจ้ะแหลมตะลุมพุก
ปูทะเลนะคะ กิโลละหกร้อยห้าสิบบาทนะคะมีทั้งปูเนื้อแล้วก็ปูไข่นะคะขอบคุณค่ะ ร้านนี้นะคะ ถุงละยี่สิบบาทนะคะสามถุงห้าสิบนะคะ ขอบคุณค่ะ น้ำอ้อยนะคะ น้ำอ้อยคั้นสดนะคะขวดละยี่สิบบาทนะคะ ขอบคุณค่ะ แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายนะคะ ราคาเริ่มต้นสี่สิบบาทนะคะ ขอบคุณค่ะ ผัดหมี่ปักใต้โบราณนะคะ ผัดหมี่กุ้งนะคะกล่องละสามสิบบาทนะคะ ผัดหมี่ปูนะคะ กล่องละสี่สิบบาทนะคะ มีเส้นหมี่กับเส้นเล็กนะคะ ขอบคุณนะคะ น้ำส้มคั้นสดนะคะขวดละสิบบาทนะคะ เก็บได้เจ็ดวันนะคะ ขอบคุณค่ะ ขนมร้านนี้นะคะสิบบาททุกเมนูทุกรายการนะคะ ขอบคุณค่ะ ถุงเล็กนะคะห้าสิบบาท ส่วนถุงใหญ่นะคะหนึ่งร้อย ขอบคุณนะคะ แพนเค้กนะคะแพนเค้กร้อยล้านนะคะ
กุ้งทอดปักใต้ค่ะ
กุ้งทอดปักใต้นะคะแผ่นละสิบห้าบาทนะคะ กุ้งทอดปักใต้นะคะแผ่นละสิบห้าบาทนะคะ ขอบคุณค่ะ น้ำเงาะนะคะถุงละสี่สิบ น้ำสับปะรดนะคะถุงละสามสิบแล้วก็น้ำลำไยนะคะถุงละสี่สิบบาทนะคะ ขอบคุณค่ะ หางหมูทอดกรอบนะคะห่างละห้าสิบบาทนะคะราคาเริ่มต้น ส่วนหมูกรอบนะคะหมูสามชั้นทอดกรอบนะคะขีดละเจ็ดสิบบาทนะคะขอบคุณค่ะ แตงโมนะคะราคาเริ่มต้นนะคะลูกละเจ็ดสิบบาทนะคะ มะละกอฮอลแลนด์นะคะโลละสามสิบนะคะสองโลห้าสิบ แล้วก็ลูกพลับนะคะลูกละสิบบาทนะคะ ขอบคุณค่ะ ยำปลาดุกฟูนะคะราคาเริ่มต้นนะคะสี่สิบบาทนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ไส้กรอกนะคะเขามีแบบเปรี้ยว ยี่สิบห้า บาท แล้วก็ไม่เผ็ดนะคะ ยี่สิบห้า แต่ตอนนี้อยู่ที่เตานะคะ แล้วก็ไส้อั่ว ยี่สิบห้า บาทนะคะ แล้วก็หมูล้วน ยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็แบบเผ็ดนะคะ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะ ที่ติดตามคลิปวิดีโอของปานุช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ให้ปานุด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ